You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back.
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีงานมาใหม่สวยงามมากๆค่ะ เป็นงาน 5 ดาวนะคะ ซึ่งเป็นงานคัดเกรดคัดพิเศษจึงจะได้ 5 ดาวนะคะ งานลายตะขอเจ้ามีหลากหลายสีสันให้เลือกนะคะ เป็นงานที่มีความพิเศษมากๆงาน 5 ดาวนั้นก็ถือว่าเป็นงานไม่ธรรมดานะคะร้านนี้ก็จะมีงานที่งดงามมากๆ ราคาก็ 4,200 บาทพูดคุยกันได้นะคะ อาบน้ำยาพร้อมส่งงานสวยมากๆใครซื้อแล้วไม่ถูกใจก็ยินดีคืนเงินนะคะ ทางร้านแจ้งมาอย่างนั้น ขนาดของผ้านั้น1x2 เมตรนะคะ เป็นงานที่มีมาตรฐานมากๆ ไม่ว่าเชิงบนเชิงล่างนะคะ มีความหนาแน่นแข็งแรงสำหรับการใช้ไหมนั้นก็เป็นไหมที่มีความมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามมากๆ มีทุกเฉดสีให้เลือกนะคะสำหรับวันนี้มาใหม่ใครสนใจสีไหนก็สามารถพูดคุยกันได้ราคาก็เช่นกัน ก็จะอาบน้ำส่งฟรีนะคะ งานสวยจริงๆนะคะสำหรับงาน 5 ดาวนะคะ เจ้าของร้านบอกว่าไม่ถูกใจก็ยินดีคืนเงินด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ สามารถเปลี่ยนได้นะคะสำหรับร้านนี้ร้านที่มีคุณภาพจริงๆนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh. Light bulb goes off in your head.
You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little, guess I'm a little. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back.